ถูกแล้ว โหแน่นนะฮะ อ่า อ่ามีแหวน ข้างในด้วยหนึ่งตัวแหวนตัวนี้สำคัญมาก เดี๋ยวค่อยดูว่าจะได้รองกี่ตัว อ่า อ่ามาไปเอาอาร์มมา ไอ้บังโซ่ใส่ตัวเดิมได้หรือไม่ นี่ตาลบังโซ่โอ้ไม่ต้อง เออเอา
ต้องขอโทษด้วย
อ่าเสียบไปก่อน จัดบีทาดีกว่าเนอะ เป็นอาร์มย่นนะฮะตัวนี้ จารบีทาเพลานิดหนึ่งนะฮะ ชโลมให้ชุ่มเลย อ่า อันนี้เรา คนเดียวพอนะครับสำหรับช่างตาลอ่าโอเค
ใช่ครับ ไอ้ข้างนี้สองครับ
ใช่ไหม โอเคอ่ะ หาแหวนมา เอออ่ะอ่ะพอโอเค
ใช่ข้างละสองเลย
ใส่ข้างละอันหรือว่า ฝั่งละอันหรือว่าทางนี้เลยฝั่งละละมั้งเนาะ
ฝั่งต้อง
ฝั่งนู้นอันหนึ่ง
แล้วมันแล้วมันเสียศูนย์
เสียศูนย์แบบไหน
มันจะตีห้าหนึ่ง
นั่นแหละต้องใส่สองข้างใช่ไหม
ครับ
เอออ่ะใส่แหวนนะครับ
นี่ไม่ฝั่ง
อ่าไปหาแหวนมารองนะฮะ อ่านี่นะฮะ เนื่องจากว่าทำมาไม่พอดีกับของเก่านะครับ ต้องมีการรองแหวนนะครับทางขวาแล้วก็ ด้านซ้ายด้านนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะ ออกเยอะเลยนะฮะ สองแหวนนะครับข้างละหนึ่งตัวนะฮะ อ่ะมาช่างใหญ่ อ่าผมจะเอาแหวนนะครับมีเนียมตัวนี้นะครับรองนะฮะ แหวนตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ หนานะครับพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะลองนะครับรองฝั่งนู้น อ่าข้างเดียวก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่ารอง ทั้งสองด้านนะฮะไม่พอนะครับผม เพราะว่ามันหนานะฮะอ่ะ อ่ารองฝั่งนู้นนะฮะ อืม อ่ะ โอเคไหม เออ
ได้อยู่
เออเอา อ่าทีนี้ เอาทางนี้ นี่แหละจึ๊บ อ่าแล้วก็ไหนแหวนอันนั้นอีกอันหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง อ่ะทีนี้ตามเสียบมา คลิปอ่าแหวนหนึ่งตัวนะฮะ ชึบ อ่ะอันข้างล่างก่อน อ่ายิงด้วยบล็อกโอซุกะเลย ปรึดโอเคอ๋ออ่ะ อันนี้เราเอาบล็อกใหญ่ทำ นี่เวทหนัก ฮึบ อ่ะจับฝั่งนู้นใช่ไหม เอา
มันดิ้น
เออเอา เอาเสียบทางให้เข้าก่อน อ้าวหุ้ย